สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีในช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าของวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้แม่ปูปล่อยวัวออกจากคอกแล้วนะคะ ตอนนี้เราออกไปเลี้ยงวัวกันนะคะ ก็คงจะมีหลายๆท่านที่ได้หยุดพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนของหลายๆท่านที่ทำงานประจำนะคะ แม่ปูก็ออกมาเลี้ยงวัวตามเคยค่ะ เป็นการเลี้ยงวัวทุกวัน ของอาชีพของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องเลี้ยงวัว ก็คือต้องออกมาเลี้ยงวัวทุกวันอยู่แล้ว นะคะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ เราจะต้องประกอบอาชีพอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าวันนี้ อุณหภูมิที่บ้านแม่ปูเนี่ย 22 องศานะคะ ก็อุณหภูมิกำลังดีเลยนะคะ ไม่หนาวมากก็คือ รู้สึกเย็นๆนิดหน่อยนะคะ ในช่วงกลางวันของวันนี้ที่ออกมาเลี้ยงวัว ก็มีลมพัดนะคะ ลมพัดโชยมาเย็นสบาย อยู่กลางทุ่งนานะคะ เป็นธรรมชาติแล้วก็อากาศบริสุทธิ์มากเลยนะคะ ค่ะแม่ปู family ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ปู family นะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณท่านที่กดไลค์นะคะ กดติดตามแล้วก็ ดูโฆษณาให้จนจบนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้เมื่อเช้านี้นะคะ จากการสังเกตวัวในคอกของแม่ปูนะคะ จะมีวัวอยู่ตัวหนึ่งที่เขาเจ็บขา นะคะ ชื่อน้องข้าวหอม เดี๋ยววันนี้เราจะต้อง ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเจ็บขาเดินกระเพกกระเพกนี่เพราะอะไร ถ้าไม่อย่างนั้นเย็นนี้ก็คงจะได้ฉีดยาให้เขานะคะ ก็ต้องดูไปก่อนว่า ลักษณะของเขาเนี่ยจะเจ็บมากขึ้นหรือเปล่า แต่เมื่อเช้าที่ปล่อยออกมาเนี่ยรู้สึกเหมือนเขาจะเจ็บขา เดินกระเพกกระเพกให้เห็นเลยนะคะ เราก็จะต้องสังเกตวัวของเราด้วยนะคะ ในการเลี้ยง ว่าวัวเราเนี่ยเป็นอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาไม่สบายผิดปกติไปจากเดิมที่เราเคยเห็นเขาทุกวันนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงเขาทุกวันเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วก็รู้ว่าในลักษณะของเขาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยผิดปกติไปจากเดิมที่เราเคยเห็นเขาอยู่ทุกวันนะคะ เราก็จะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่สบายนะคะ น้องข้าวหอมที่แม่ปูพูดถึงเนี่ยนะคะ เขาน่าจะเจ็บเท้า เพราะว่าน่าจะไปเหยียบ เศษหินหรือว่าเศษดินที่แข็งๆอยู่บนพื้นคอนกรีตนะคะ เพราะว่า ถนนที่แม่ปูมาเลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นถนนคอนกรีตเวลาเดินกลับบ้านนะคะ เขาก็อาจจะไปเหยียบเศษหินได้ แล้วก็ในคอกด้วยค่ะ ในคอกของแม่ปูเป็นพื้นคอนกรีต นะคะ เขาก็อาจจะ ไปโดนหินได้นะคะ อันนี้ก็น่าจะ เกิดจากเศษหินได้นะคะ อันนี้ก็สันนิษฐานไว้เบื้องต้นก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว วันนี้นะคะ ในการเลี้ยงเนี่ยแม่ปูก็จะต้องคอยสังเกตแล้วก็ ต้องมา คอยดูว่า อาการของเขาที่เป็นอยู่เนี่ย เป็นอะไรยังไงกันแน่นะคะ เราก็จะต้องคอยสังเกตดูต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้าช่วงเย็นๆเขาไม่ดีขึ้นเนี่ย คงจะต้องให้ยานะคะ คงจะต้องฉีดยาให้เขา ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บริเวณริมคลองชลประทานที่แม่ปูเลี้ยงวัวไปเนี่ยนะคะ ก็จะมี พี่น้อง ชาวบ้านนะคะ เขาสูบน้ำใส่ข้าว เพราะว่าช่วงเนี้ยข้าวเริ่มจะออกกันแล้วนะคะ ออกรวงแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะออกกันหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปีข้าวนาปังเนี่ยนะคะ ก็จะออกกันหมดแล้วนะคะ ในช่วงนี้ต้นข้าวเนี่ยก็กำลังที่จะต้องการน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องสูบน้ำนะคะ แล้วก็เอาท่อพญานาคสูบขึ้นมา แล้วก็เอาไปใส่ที่แปลงนาของเขา นะคะ ในช่วงนี้ก็จะมีเครื่องตั้งเป็นระยะระยะไปเลยนะคะ น้ำที่ทุกท่านเห็นอยู่ในคลองชลประทานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นน้ำจากคลองชลประทานท่อทองแดงของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเปิดน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกร ครั้งที่1นะคะ หลังจากที่ฝนหมดฤดูนะคะ ก็ช่วงนี้น้ำปล่อยมาแล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาก็เลยจะต้องรีบทำการสูบน้ำขึ้นยังแปลงนาของตัวเอง แล้วก็แปลงที่ตัวเองทำการเกษตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแปลงพืชผลทางการเกษตรต่างๆ เช่นในที่สวนที่ไร่ที่นานะคะ เพื่อที่จะเก็บกักน้ำไว้ในพื้นที่ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ชลประทานกำแพงเพชรเนี่ยเขาจะมี ระยะเวลาในการเปิดอยู่นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่1ซึ่งน่าจะใช้ระยะเวลาในการเปิดไม่น่าจะเกิน1เดือนนะคะ เพราะว่าทุกครั้งทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการบริหารจัดการระบบน้ำแบบนั้นนะคะ ซึ่งเวลา หน้าแล้งมากๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยมาให้เยอะหน่อยนะคะ แต่ช่วงนี้ ก็จะเป็นการปล่อยมาครั้งที่1นะคะ ก็น้ำเริ่มจะเต็มคลองแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ น่าจะประมาณเกือบๆเดือนเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็น่าจะปิดประตูระบายน้ำนะคะ สำหรับชลประทานกำแพงเพชรเนี่ยก็จะมีการบริหารจัดการน้ำโดยที่จะมีการแบ่งการจ่ายน้ำเป็นครั้งๆไปนะคะ โดยแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือในส่วนของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำซึ่งเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ในแต่ละตำบลที่ คลองชลประทานไหลผ่านนะคะ เพราะว่าเขาก็จะทำการสำรวจว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องการน้ำในช่วงฤดูไหนบ้าง ช่วงเดือนไหนบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรมากที่สุด แล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของภัยแล้งให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรให้ได้ผลผลิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ หลายครั้งในตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกรนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบการบริหารจัดการของ ระบบพี่น้อง ของเราแล้วก็ของชลประทานกำแพงเพชรนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะแม่ปู family ก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่ปู family จนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับช่องแม่ปู family ทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่แม่ปู family ทำผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไลค์ของทุกๆท่านนะคะ ก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กับแม่ปู family ในการทำคลิปต่อๆไปให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อแนะนำหรือมีการแนะนำอะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แม่ปูยินดีน้อมรับที่จะนำไป แก้ไขนะคะ ในส่วนของการทำคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องคงอาจจะต้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ